ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้เขาทำเถอะเร็วๆฉันอยากกลับร่างแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋อ สาธุด้วยเดชะขอให้สองคนสลับร่างคืนกันเดี๋ยวนี้เที่ยง เที่ยง มาแล้ว นี่
อะไร
ปิ่นกมล
ปิดกระบวนแม่มึงเนี่ย นี่กูถามมึงไงไอ้เติ้ลนะกูถามมึงจริงเลยคนมึงเล่นเล่นเนี่ยเขาขำมึงบ้างไหมมุกเนี่ย
ก็ฮากันคืนคืนคืน
ฮะ ดึกแล้วมึงเลิกกันได้แล้ว
ปิ่นกมลปะเนี่ยนี่ใครปิ่นกมลปะเนี่ย
กูนี่แหละกูนี่แหละปิดกระบวนไหนล่ะ มึงมาใกล้ๆกูได้ไหม
ใครวะ เข้าไปใกล้ๆเข้าไปอะไร
มาไม่มา เนี่ย รู้มากมึงอะรู้มาก
ใครเนี่ย
รู้มาก นี่มานี่
ใคร ว่า ว่าไง
แต่มึงอย่าปากยื่นปากยาวนะ
ใคร
ปากยื่นปากยาวอยากพูดนะกูนี่แหละกูนี่แหละ
อ๋อ
ทำไม
พูดเนี่ยปากยืดปากยาวกู
เดี๋ยวมึงโดนสองร้อยเดี๋ยว
เนี่ยสองร้อยเอานี่ไม่ไหมเนี่ย
มึงโดนสองร้อย
เอาแล้วนี่เล่าไม่ไหมเหรอ เอาแล้วนี่ใครอ่ะ
แม่ เออเออแม่งเดี๋ยวกูเตะปากแม่งเลย
แม่ก็เดี๋ยวมึงเด็
วันหนึ่งอะแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวกูระเบิดแม่งเดี๋ยวมึงจะรู้สึก เสียใจไป
เรื่องเนี่ย
แต่ป้อมเอาเหล้ามากินทีนี่
คู่ขาไอพี
แม่งชิบหายลูกน้องมีเยอะแยะใช้แต่กูใช้แต่กู แม่งจุดทุ่งจุดทู่แม่งไม่จุดเองหรอกลิเกก็ไม่เล่น เออเออเออเตะแม่งเลย
มึงขับไปเองเด็รถอะ รถกู กูเอาทุเรียนขึ้นเรื่องของกู
มึงก็ต้องเข้าใจกูนิดนึง
เขาเหม็นไงเขาเหม็นไงเขาเหม็นแล้วมึงเอาพ่อไปได้เด็ไป ไปนั่งรอ
ไม่เอามึงต้องเข้าใจกูบ้างนิดนึงว่ากูเนี่ยกินเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ยเวลากูเมากูได้กินทุเรียนแล้วมันตีกัน มึงก็แค่ทุเรียนจะกลับไปทำไม เออกูเตะมึงสักทีไหม เอาไหม เออเถอะเดี๋ยวกูระเบิดแม่งสักวันหนึ่งหรือเปล่า ไปตรงเวทีไม่ต้องทำนะสบายแล้วกู หายแม่งด่า
พูดมากเองมึงยังนับวันนี่ยิ่งเหมือน เนี่ยพูดมาก
มึงก็พูดมากมึงอะไรมึงอะ
แม่ ด่าเขาทำไม
เอามึงเอาไปเตะมึงเอาไปเตะมึงเอาไปทั้งวันเตะมึงให้พ่อมึงขึ้นรถไปทั้งวันเตะไป
ไอ้แนทมันชอบแวะ
เอามึงมึงมึงไม่แวะมึงบอกมันอ่ะ
กูมัน ดูดลงดี
เอาก็รถมันอ่ะมึงเอาแวะมึงเรื่องมันเด็ เรื่องมึงเด็
แล้วใดๆคือโคตรเหมือนเลย โอ้โหเก็บรายละเอียดดี
หาย เซ็งหายหน้าเบื่อหาย ชีวิตแม่ง
เอ๊ะน้อยใจจะขับมอเตอร์ไซค์ไปงาน
เหนื่อยที่หาย โอ้
น้อยใจ
มึงก็ต้องให้กำลังใจกูบ้าง
ขับมอเตอร์ไซค์ โอ้มึงไปอยู่ไกลนาโหนดไป
มึง อะไรของมึงกูไม่ได้พูดกับมึง กูพูดกับตะป้อมนี่ มึงก็ต้องให้กำลังใจกูบ้างใช่แม่งโมโหแม่งสักวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะแม่งเลยไหม มีตังค์ด้วยวันเนี้ย
มึงพูดอะไร
อะไร
มึงพูดอะไร
กู กูไม่ได้คุยถึงมึง กูคุยกูคุยกับไอ้โจ้นู่น
โคตร อ่า
มึงไม่ใช่โจ้
โคตรเหมือน
ย้ายร่างคืนไม่เอาร่างนี้ไม่เอาปวดหัว
ไปใช่ไหม
เออ
ไม่ได้